สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ อีกหนึ่งเทคนิคที่เป็นเคล็ดลับ ที่อยากบอกกับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกท่าน หรือพี่ๆน้องๆที่ทำช่อง YouTube มานานแล้ว บางท่านอาจจะรู้แล้ว บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะคะ เทคนิคการอยากให้ชาวต่างชาติหาช่อง YouTube ของเราให้เจอ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนชื่อช่อง เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้จ้า ตอนนี้เป็นกระแสเยอะมากๆกับการเปลี่ยนชื่อช่อง แล้วช่องเราจะปัง แล้วช่องเราจะมีผู้ชมชาวต่างชาติมาดูช่องเรามากขึ้น จะเห็นว่าพี่ๆน้องๆหลายท่านมีการเอาชื่อช่องภาษาไทยและภาษาอังกฤษไปใส่ผสมกันในชื่อช่องช่องเดียวกัน วิธีการแบบนั้นใช้ไม่ได้นะคะ ถ้าเราไม่บอกใครว่าชื่อช่องเราชื่อช่องอะไร วันขอยกตัวอย่างมาจากช่องตัวเองนะคะ ชื่อช่องว่ามาดามบ้านนาสวีเดนเป็นภาษาไทยและมาดามมัสรูมเป็นภาษาอังกฤษ วันเปลี่ยนชื่อช่องมาเป็นระยะเวลา หก เดือนแล้วค่ะ ปรากฏว่ามันค้นหาชื่อช่องคำว่ามาดามมัสรูมไม่เจอค่ะ มันจะต้องพิมพ์เต็มๆว่ามาดามบ้านนาสวีเดน มาดามมัสรูม เพราะฉะนั้นวันก็เลยไปหาข้อมูลมาค่ะว่าทำไมชื่อช่องเรามันถึงไม่เจอถ้าเราพิมพ์เพียงคำว่ามาดามมัสรูม YouTube บอกว่าการตั้งชื่อช่องแล้วเราเลือกประเทศภาษาของช่อง ช่องเราเป็นภาษาอะไร ไม่ว่าเราจะพิมพ์ต่อท้ายภาษาไทยเป็นภาษาอะไรก็ตาม จะถูกอ่านค่าเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ฝรั่งค้นหาชื่อช่องของเราเป็นภาษาอังกฤษ เราต้องเพิ่มชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษในช่องเพิ่มชื่อ และการเพิ่มชื่อช่องนะคะ ใน YouTube กำหนดเอาไว้ เก้าสิบเจ็ด ภาษา เราสามารถเพิ่มชื่อช่องได้โดยไม่จำกัดค่ะ ไม่ว่าเราอยากได้ช่องของเราเป็นภาษาอะไร ให้เราไปเพิ่มชื่อช่อง ไม่ใช่ใส่ภาษานั้นลงไปในชื่อคลิปนะคะ นี่คือเทคนิคที่อยากบอกจ้า
เราสามารถเพิ่มชื่อช่องได้หลายภาษา แต่เราจะทำได้ทีละหนึ่งภาษาเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเพิ่มชื่อช่อง ให้ทุกคนเตรียมชื่อช่องและคำอธิบายไว้นะคะ ผู้ชมจะเห็นภาษาต่างๆที่เราแปลไปในขณะที่เขามีการตั้งค่าเครื่องภาษาของเครื่อง ภาษาของ YouTube ของเขาที่เขาต้องการเป็นภาษาอะไร จะเห็น ชื่อช่องและคำอธิบายช่องเราเป็นภาษานั้นค่ะ ให้เราเตรียมชื่อช่องหรือใครที่ต้องการเปลี่ยนชื่อช่องต้องเปลี่ยนก่อนตอนนี้นะคะ และคำอธิบาย ข้อหนึ่ง เตรียมต้นฉบับเป็นภาษาไทยค่ะ หรือใครอยากได้ชื่อช่องเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษก็ไม่ผิดนะคะ สอง แปลภาษาอย่างสละสลวย เราอยากได้ภาษาอะไร เทคนิคนะคะ วันเป็นคนไม่เก่งภาษาค่ะ จะเขียนต้นฉบับภาษาไทยไว้อย่างสละสลวย คือใช้ภาษาไทยที่เป็นคำกลางตรงตามพจนานุกรม แล้วพยายามเขียนภาษาไทยให้เป็นในลักษณะของการเอาภาษาอังกฤษมาแปลเป็นไทย เหมือนที่เราเคยใช้ Google Translate กันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพิ่มภาษาตามความเหมาะสม คือให้เราเลือกค่ะว่าเขาให้ใช้ได้ เก้าสิบเจ็ด ภาษา แต่ภาษาอะไรบ้างที่เราจะทำเพื่อให้เราได้นัก นักชม YouTube หรือแฟนคลับเป็นชาวต่างชาติ แล้วเขาจะได้หาชื่อช่องและชื่อคลิปเราเจอนะคะ ให้เราไปแปลเอาไว้ในช่องทางที่เราสามารถไป Copy ข้อความมาวางได้นะคะ จัดการเลยจ้า ทำสามขั้นตอนนี้ค่ะ เตรียมต้นฉบับภาษาไทย แปลภาษาไว้อย่างสละสลวย เพิ่มภาษาตามความเหมาะสม แล้วเราไปดูวิธีการเพิ่มชื่อช่องเป็นภาษาอื่นๆ ทำตรงไหน สามารถทำได้ทุกภาษาที่เราต้องการค่ะ มาจ้าทุกคน ใครอยากได้แฟนคลับเป็นชาวต่างชาติ <coughs> ไม่ใช่การเปิดช่องใหม่นะคะ แต่ให้เราใช้ช่องเดิมค่ะ นั่นก็คือเพิ่มภาษาลงไปในคลิป เดี๋ยววันจะทำเพิ่มภาษาลงไปในคลิปให้ดู แต่วันนี้จะพาเรามาตั้งชื่อคลิป ตั้งชื่อช่อง พามาตั้งชื่อช่องเป็นภาษาอื่นค่ะ ดูนะคะทุกคนไปช้าๆ เข้าไปที่ไม้กายสิทธิ์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เลือกข้อมูลพื้นฐานค่ะ ใครอยากจะเปลี่ยนชื่อช่องตรงนี้เปลี่ยนได้เลยนะคะ ตรงดินสอ แล้วก็จะมีคำอธิบายของช่องตรงนี้ที่ทำคลิปให้ดูไปแล้วนะคะ ใครยังไม่มีคำอธิบายช่องเติมค่ะ และเพิ่มภาษาค่ะ วันมีการเพิ่มภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ ตอนนี้จะเพิ่มภาษาสวีเดนค่ะ ต้นฉบับนะคะ เป็นภาษาไทยค่ะ ต้นฉบับก็คือคลิปของเรานั่นเองนะคะ เป็นภาษาไทยค่ะ แล้วก็เลือกคำแปลภาษานะคะ วันใส่ภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ อันนี้จะใส่ภาษาสวีเดนค่ะ เราอยากได้ภาษาอะไรเราก็มาเติมภาษาเอานะคะ ในเรื่องของช่องนะคะ เวลาเขาค้นหา เขาจะเจอช่องเรา ป้อนชื่อช่องค่ะ ก็ยังคงใส่เป็นมาดามบ้านนาอยู่นะคะ แต่ใส่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ใส่เป็น สวามควินนุ เป็นภาษาสวีเดนค่ะ แบบนี้นะคะ สวามควินนุ เออ เท่เท่ เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนคำ คำอธิบายช่องวันเอาไปใช้ Google Translate ค่ะ เป็นภาษาสวีเดน แล้วก็เอามาวางค่ะ นี่ เท่านี้แหละ อย่าคิดเยอะ เสร็จแล้วกดเสร็จ อยากได้ภาษาอื่น เพิ่มภาษาอื่นลงไปนะคะ อ๋อ เมื่อกี้วันเพิ่มภาษาอังกฤษ วันลืมกดเผยแพร่ทุกคน ตายแล้ว ทีนี้เราต้องไปแก้เป็นภาษาอังกฤษอีกรอบนึงค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ไปที่ Google Translate ค่ะ ใช้ตัวเดิมนะคะ แล้วเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว Copy เลยจ้ะ ภาษาลวกๆ ฝรั่งเขาไม่ได้ต้องการนักแปลภาษาแบบดีกรีปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ แปลแบบบ้านๆ เสร็จแล้ว เมื่อกี้มันเพิ่มไปแล้วนะคะ โอ๊ย เสียดาย เสร็จแล้วกดเลือกภาษาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ใช้อังกฤษสหราชอาณาจักรนะคะ เสร็จแล้ววางเลยค่ะ อ๋อ วางคำอธิบายไปก่อนนะคะ ตั้งชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ก็ใช้มาดามบ้านนาค่ะ แล้วก็ใช้คำว่า มาดามมัสรูมค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกดเสร็จ เสร็จแล้วต้องกดเผยแพร่ โอ้โห เสียดายมาก เมื่อกี้ทำเสร็จแล้วก็ลืม ทีนี้เราอยากได้ภาษาสเปน ญี่ปุ่น เกาหลี ฮ่องกง อะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วไปที่ช่องเราค่ะ อ้าว ช่องเราอยู่ไหน นี่นะคะ หน้าช่องเราก็คงยังเป็นภาษาไทยปกติ แต่ว่าเวลาฝรั่งเขาไปค้นหาชื่อช่องในในบ้านเขาอะค่ะ เช่นคนสวีเดนค้นหาชื่อช่องก็จะเจอภาษาสวีเดนตรงชื่อช่องนะคะ แล้วก็ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ เอ้ย ตรงคำอธิบายช่องค่ะ นี่คือเทคนิคการหาแฟนคลับชาวต่างชาตินะคะ เอาไปทำกันจ้า อยากได้แฟนคลับหรือคนกดติดตามเป็นชาวต่างชาติ อยากส่งออกช่องของเราไปถึงประเทศไหน เพิ่มภาษาเป็นประเทศนั้นค่ะ นี่คือเทคนิคการที่คนกดค้นหาเป็นภาษาอื่นๆ แล้วจะเจอชื่อช่องเรา ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อช่อง ไม่ต้องเขียนภาษาอื่นๆลงไปในชื่อช่อง แต่ใช้วิธีการเพิ่มชื่อได้หลายภาษา เตรียมต้นฉบับภาษาไทยเอาไว้ แปลภาษาอย่างสละสลวย เพิ่มภาษาตามความเหมาะสม สิ่งที่เราจะเปลี่ยนตรงนี้คือชื่อช่องและคำอธิบายนะคะ หวังว่าเทคนิควันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆที่กำลังทำช่อง YouTube ด้วยกัน ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ และดูคลิปย้อนหลังด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ